สวัสดีครับจันจานนะครับ ตัวนี้เป็นเวิร์กช็อป เอ สี่ นะครับ เอ สี่ เป็นการเซต ที ซี พี เนาะ ที ซี พี คือ Tool Center Point นะครับ ก็คือจุด Center ของตัว Tools หรือว่าเครื่องมือนะครับ ในตัวโปรแกรมอ่ะ ถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือสำเร็จรูปอ่ะ มันจะเซต ที ซี พี มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนที่เราทำงานจริงนะครับ เราจะต้องเซต ที ซี พี เอง คลิปนี้ยาวนะครับ โอเค จะมีเรื่องของการเตรียม station นะครับ แล้วก็การสร้าง tool ในตัวโปรแกรม แล้วก็จะมีการเซตตัว ที ซี พี นะครับ โห ยาวชัวร์ แล้วก็จะมีเรื่องของการทำ Load Identify นะครับ จบปลายทางก็คือเซต ที ซี พี ได้ พอแค่นี้นะครับ งั้นเดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จะเปิดไฟล์ เอ สาม ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ save station เป็น เอ สี่ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเซฟเป็น เอ ที สี่ ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะจะลบชุดนี้ทิ้ง โอเค แล้วก็เปิด controller นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าตู้ด้วย ให้ตรงนี้ขึ้นเป็น motor on เอาละตรงโปรแกรมนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิด Curve Thing ขึ้นมา อยู่ใน Equipment นะครับ ลงมาล่างๆ Curve Thing แล้วก็คลิกขวาเซตตำแหน่งมันนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ Set Position นะครับ ตัวนี้พิมพ์ค่าเข้าไปเลย แปดร้อย กดแท็บนะครับ แล้วก็ลบ สองร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ คือตำแหน่ง x y z อะครับ กดแท็บอีกที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้าสิบ นะครับ อ่า แล้วก็กด apply เนาะ แล้วก็ close ไปนะครับ นี่ curve thing ก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ นี่ ตรงนี้นะ ถัดไปเปิด pen ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ อ่า แล้วก็ไปเปิด pen อยู่ตรงนี้ พอเปิด pen เสร็จปุ๊บ ลาก pen มาวางไว้ที่ curve thing นะครับ เหมือนกับการเอา pen มายึดไว้กับ curve thing แล้วก็กด yes แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ set position มัน อ่า ตรงนี้ก็พิมพ์ค่าเข้าไปเนาะ เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ สองร้อย ศูนย์ ลบเก้าสิบ ศูนย์ อ่ะ มันก็จะมาแหลมๆอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วกด apply close อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้ในการ set ที ซี พี นะครับ ทีนี้ไปที่ตัว Flex Pendant ครับ เออ เดี๋ยวย่อนี้ก่อน Flex Pendant เราต้องทำอะไรบ้างเนาะ เราไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวโปรแกรม Data นะครับ อ่า แล้วก็กด Tool Data แล้วก็กด Show Data อ่า ตัวนี้จะมี tool เพียบเลยนะ งั้นเดี๋ยวจะลบกัน อ่า delete delete โอเค เนี่ยครับ เริ่มต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย มี tool ศูนย์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสร้าง tool กันนะครับ วิธีการสร้าง tool ใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เรากด new เนาะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ tool นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ตั้งเป็น tool หนึ่ง ที่เหลือเราไม่ต้องเซตอะไรนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ initial value อ่า ตัวนี้สำคัญเนาะ สิ่งที่เราต้องปรับก็คือเรากดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ลงมา แล้วก็ตั้งค่า mass ครับ ให้เป็นหนึ่ง จึ๊บๆ กด แล้วก็กดโอเค แล้วก็ลงมานะครับ ตั้งค่า cog นะครับ cog มาจากคำว่า center of gravity นะครับ ตัวนี้ต้องตั้งให้เป็น หนึ่ง ให้หมด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันรันไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็กดโอเคได้เลย ข้อมูลของ tool หนึ่งก็จะมาโผล่ตรงนี้เรียบร้อย อ่ะ หลังจากนั้นเรากด edit นะครับ แล้วก็กด define จึ๊บ ตรงนี้เลือกเป็น ที ซี พี แซด เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น สี่ จุด แค่นี้แหละ เอาละ เราต้องใช้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ จุดแรกก็คือเดี๋ยวเราต้อง move robot นะครับ move แบบ linear ไปไว้ที่ตรงนี้นะครับ ให้ปลายของเข็มเนี่ยครับ มันชี้ตรงกันนะ ปลายกับปลายนะครับ วิธีการสำหรับตัวโปรแกรมนะครับ ง่ายๆคือให้หมุนไป front view ครับ แล้วก็ลากเชี้ยเล็งๆเอาไว้ให้มันตรงๆ อุ้ย หมุนลงนะ จืด เอาไปใกล้ๆก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็หมุนไปที่ side view นะครับ จะ left หรือ right ก็ได้ แล้วแต่ถนัด อ่า จืด อ่า เล็งๆไว้ เวลาซูมนะ เอาเมาส์มาจ่อตรงตำแหน่งที่จะซูมนะครับ แล้วก็หมุน looking เข้าไป ค่อยๆหมุน จืดจืดจืด นี่ มันจะนิ่งขึ้นนะครับ เออ อยากซูมตรงไหน เอาเมาส์มาจ่อตรงนั้น แล้วค่อยๆกึกๆเข้าไป อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวจะเอาแบบไวๆแล้วกันนะ จริงๆก็ทำละเอียดหน่อยก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปละเอียดตอนเราทำจริงก็ได้นะ นี่จะจี้ลงมา จี้ลงมา จึ๊บ นี่ มันจะต้องดิ่งๆอย่างนี้นะ วิธีการดูในโปรแกรมนะครับ ลองดูเส้นไกด์ให้มันตรงกันเป็นพอ อ่า สมมติจันเอาง่ายๆอย่างนี้นะ จันหมุนไปที่ front view อีกทีนึง อ่า แล้วอยากซูมตรงนี้ จี้เข้าไป เอาเมาส์มาจี้ก่อน นี่เห็นไหมยังเยื้องอยู่ จึ๊บ ซูมเข้ามา นี่ จึ๊บ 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 อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดอยากเอาละเอียดก็กด increment นะครับ แล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กมันอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ เรามากดตรง point one แล้วก็กด modify position โป้ง มันก็จะ modify เรียบร้อย จุดที่สองนะครับ ก็คือเราจะทำการอ๋อไหนๆก็มาจุดนี้ละ เดี๋ยวจารย์ไปที่จุด along x กับ along z ก่อนละกันครับ along z ง่ายครับ along z คือดึงขึ้นไปตามแกน z เลย หมุนเข้าไปดึงๆปื๊ดชักมาแถวๆนี้ ยาวๆหน่อย แล้วก็กด along z นะครับ แล้วก็กด modify หลังจากนั้น along x เหมือนเดิม เราเอามันกลับไปที่เดิมครับ เออ เราปึ้ง front view นะ แล้วก็ซูมเข้าไปตรงนี้ จึ๊บ นี่เห็นไหม เออจะทำเร็วเพราะว่าจะไม่ได้เอาละเอียดนะครับ เนี่ยแล้วก็ลองดูเส้นสีเขียวเอาให้มันทาบกัน อืมฮึประมาณนี้แล้วกันนะ เนี่ย คราวนี้พอมันกลับมาที่จุดเดิมใช่ไหม เราดึงมาตามแนวแกน x ครับ ดึงเข้าหาตัว ดังนั้น robot มันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ตามแนวแกน x เท่านั้น นี่ดึงมา ชืดชักมาแถวๆนี้ อ่ายาวได้ไม่เป็นไร แล้วก็นี่ครับ along x ก็คือดึงมาตามแกน x ครับ แล้วก็กด modify ตรงนี้ทีหนึ่ง อ่า แล้วก็เอา robot กลับไปที่เดิมครับ มันจะวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ อ่า ไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวเราต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เป็นจุดที่สองที่สาม แล้วเดี๋ยวเอียงหน้าหรือไม่ก็เอียงหลังเป็นจุดที่สี่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย วิธีการง่ายๆก็คือหมุนตามแกนครับ เราเล็งแล้วว่าแกนที่ข้อมือเนี่ยคือแกนหก แล้วก็จิ้มเป็นหมุนตามแกนครับ สี่ ห้า หก เข้าไว้ อ่า ถ้าเกิดจำไม่ได้ว่าแกนหกคือตรงไหน เปิด jogging ได้ครับ มันจะขึ้นสองหน้าต่างไม่ต้องตกกระจาย อ่า เราเล็งไว้โอ้แกนหกหมุนอย่างนี้เว้ย ตามเข็มทวนเข็ม ซัดเลยครับ สมมติหมุนท่านี้กัน หมุนไปสักประมาณ สามสิบ องศากว่าๆได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหา เอาให้เอียงอะ โอเค พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เรากลับมาที่ตรงนี้ได้ นี่เราสลับหน้าจออย่างนี้ได้ อ่า สมมติจนไปที่ front view นะ จึ๊บ คราวนี้จนกลับมา jog linear อ่า สมมติจะเล็งๆไว้ก่อน จนดึงมาตรงนี้ ชึบ อ่า เอาใกล้ๆไว้ ใกล้ๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เสร็จปุ๊บ เลือกเป็น side view ดันเข้าไป ชึบ ซูมเข้าไปหน่อย เออ <laughs> ตอนทำถ้าเกิดเราทำละเมียด error มันจะน้อยนะ แต่ของจานนี้ไม่ละเมียดนะครับ ท่านี้นี่คือแบบ เล่นง่ายมากอะสมมติจันจี้เข้าไปนะ ปั๊บ ประมาณนี้ ขอเช็คหน่อย จี้เข้าไปใกล้ๆ จันดันเข้าหาตัวนิดนึง จันดึงลงนิดนึง จึ๊บ เดี๋ยวขอไปเช็ค front view อีกทีนึง เนี่ยมันจะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยครับ ใช้ตัวนี้บ่อยมาก โอ้ ห่างนะ จะลากมา จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ สมมติพอละ นี่คือจุดสองของจานนะ modify ครับ อ่ะ อันนี้เราเอียงมาทางซ้ายใช่ไหม คราวต่อไปเดี๋ยวเราก็เอียงไปทางขวาครับ เอียงไปทางขวา อ่ะ เราก็กลับมา jog joint ครับ แกนหก อ่า เมื่อกี้เราหมุนทางไหนไม่รู้ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โมโมซัวๆไปหมุนกลับ อ่า คราวนี้เราเอียงไปอีกทางหนึ่ง คราวนี้เราก็กลับมา jog linear เหมือนเดิมครับ เนี่ยมันจะ jog แถวๆเนี้ยเยอะมากครับ ใช้บ่อย jog linear อ่า สมมติจนจี้ไปตรงนี้นะ ซูมเข้าไป อ่า ปั๊บ กลับมาจี้ที่ตรงเดิมครับ มันจะจี้แถวนี้แหละ อ่า จะหมุนลงมาหน่อย ปั๊บ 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 ซูมเข้าไปหน่อย เออ ใครอยากได้ละเอียดก็ค่อยๆใจเย็นๆไป ค่อยๆเล่น increment ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่ามันจะออกมาดี แต่ของจันเดี๋ยวจันอัดคลิปนะ จันเอาละเอียดมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาว อ่า จี้ไป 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 อ่า เดี๋ยวจันกด increment นะ ดันเข้าไปนิดนึง อ่า ประมาณนี้ สมมติจุดนี้เป็นจุดที่สามเนาะ กด modify ครับ คราวนี้จุดที่สี่ครับ จุดที่สี่ก็คือเอียงหน้าหรือไม่ก็เอียงหลังนะ เอาตามที่ robot ไปได้ ดังนั้นสิ่งที่จันทำ เดี๋ยวจันขอดึง robot ขึ้นหน่อย จื๊บ อ่า จัน jog joint จัน jog joint แกนหก จันเอา robot กลับมาที่เดิมก่อน อ่า เดี๋ยวจันไปที่ front view จันเล็งให้แบบแขนมันกลับมาปัก จริงๆไม่ต้องดิ่งก็ได้นะ เอาให้มันกลับมาแนวเนี้ย แล้วคราวนี้เดี๋ยวจันจะให้มันโน้มมาข้างหน้านะครับ อ่า จัน jog reorient มั้ง ลองดู โอเค jog reorient เอาแกนไหนดี นี่ แกนมันอยู่ที่ข้อมืออยู่นะ อ่า เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ ตอนนี้ robot มันติดแขนไปยังวะ อ่า ยังไม่ติดนะครับ โอเค แกนที่ข้อมือ สีเขียวนะ จันเล็งว่าน่าจะเป็นแกน น่าจะเป็นแกน Y งั้นเดี๋ยวจันจะลอง jog แกน Y ดู นี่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 มาละ แขนกลบิดมาละ นี่ โน้มมาข้างหน้า โอเค คราวนี้จันกลับไปที่ jog linear ต่อ เนี่ยครับ มันจะวนไปวนมาแถวๆเนี้ย ดังนั้นถ้าเกิดเราใช้ jog ท่าต่างๆ พอจะคล่องหน่อยนะครับ เออ มันจะ มันจะใช้งานง่ายครับ อ่า จันดึงขึ้นอย่างนี้เนาะ จันดึง robot เข้าหาตัวหน่อย อ่า ดึงขึ้น เออ ตอนทำในโปรแกรมอะ เส้นแกน x y z เขียวน้ำเงินแดงเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากนะ เราก็แค่เล็งให้เส้นมันแบบ <laughs> โอ้โห ห่างเยอะเลย เราก็แค่เล็งให้แนวเส้นมันอยู่ในไกด์อะครับ เออ มันช่วยได้แบบเยอะมาก แต่ตอนทำของจริงก็คือต้องไปเล็งหน้าเครื่องนะครับ โอเค แต่ของจริงง่ายกว่าเยอะ เพราะว่าของจริงเราไม่ต้องมานั่งพลิกแกนไปพลิกแกนมา โอ้ นี่สุดแขนนะ สุดแขนนะครับ โอ้ robot ไปในทิศทางที่ไม่ดีครับ เนี่ยมันจะคือปัญหา singularity นะครับ เออ อันนี้จันหมุนผิดเองนะ อย่าไปคิดมากนะครับ เดี๋ยวจันหมุน มัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอแก้ไขก่อน มันเกิดจากการที่ robot มันไปในแกนที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับ โอเค อ่า อันนี้เป็นปัญหาที่แบบเจอบ่อยมากในการแบบ set robot เลย เพราะ robot มันจะมี error ของมันอยู่ อ่ะ โอเค เพราะว่าตัวนี้ครับ ถ้าเกิดมันหมุนบิดมากเกินไปเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่เรียกว่า singularity นะครับ โอเค ประมาณนี้ ค่อยๆประคอง robot ไป นี่ชนก็ไม่เป็นไร มันเป็นซอฟต์แวร์ แต่ของจริงนี้ชนบ่ได้เด้อ อึ๊บ อ่ะ โอเค ไปที่ front นะครับ ดึงมาขวาหน่อย ไหวไหม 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 โอเค มันจะได้เว้ย ซูมเข้าไปหน่อย เออ เอาให้มันแกนชนแกนครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ พอละ ได้แค่นี้ละ มีปัญญาแค่นี้ละ ซูมเข้าไปนิด อีกทีนึง พอละ ดันเข้าไปนิดนึง ปื๊ด ปื๊ด สู้หน่อยลูก โอ้ย โอ้ย เลย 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 อ่ะ พอละ กลับไปที่ตัวนี้นะครับ อันนี้ modify จุดสุดท้าย อ่า ตอนนี้เรา modify ครบแล้วนะ พอ modify ครบทั้งหมดนะครับ กดโอเค พอกดโอเคปุ๊บ มันจะทำการคำนวณให้เราว่า error ของเรามีเท่าไหร่ ยิ่งทำละเอียดเท่าไหร่เนี่ย error แถวนี้จะน้อยนะ อันนี้จะทำหยาบนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บ กดโอเค เป๊ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้คือเราสร้าง tool เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เราเซต ที ซี พี เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาทำ Load Identify กันนะครับ ไปแล้วครับ